คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบติดที่ว่าอยากจะเห็นของใหญ่ๆเนี่ยเอากล้องไปใกล้ๆเอฟเฟกต์ของมันก็คือทำให้ภาพเนี่ยมัน distort มันคือแบบบิดเบี้ยว ภาพถ่ายเนี่ยมีความสำคัญกับโลกออนไลน์อย่างมากนะครับ เป็นสิ่งที่เขามองเห็นเป็นสิ่งแรก มันทำให้ตัวชิ้นงานหรือว่า product เราเนี่ยมันมีมิติ
โอเคค่ะมาถึง section ที่นุ่นรอคอยมาก นั่นก็คือการถ่ายภาพแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะแบบให้คุณได้เรียนรู้เลยว่าแค่มีมือถือเครื่องเดียว คุณจะแบบเรียกแขกยังไงให้งั้นตอนนี้เราจะปล่อยให้ทางพี่ปาล์มกับพี่แอนลองถ่ายดูก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับโอเค
นุ่นขอเป็นนักเรียนด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะมาเดี๋ยวนุ่นเอาอุปกรณ์มาให้
ภาพถ่ายเนี่ยมีความสำคัญกับโลกออนไลน์อย่างมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เขามองเห็นเป็นสิ่งแรก ก่อนที่จะเห็นตัว product ด้วยซ้ำจริงๆคอนเทนต์กับอุปกรณ์เนี่ยส่วนไหนสำคัญกว่า ผมว่า ตัวคอนเทนต์เองเนี่ยสำคัญกว่า ความต้องการก็คืออยากให้เทคนิคที่จะนำเสนอที่จะแนะนำเนี่ยใครๆเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบติดที่ว่าอยากจะเห็นของใหญ่ๆเนี่ยเอากล้องไปใกล้ๆเอฟเฟกต์ของมันก็คือทำให้ภาพเนี่ยมัน distort มันคือแบบบิดเบี้ยว ครั้งต่อไปลองดูว่าเราใช้วิธีซูมเอา
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะพี่เพราะว่าเราไม่เคยรู้เทคนิคเรื่องการซูมเลย เราจะชอบแบบอยากถ่ายชัดๆต้องเดินเข้าไปใกล้ๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ในการดูแสงในการทิศทางในการถ่ายเนี่ย เราต้องถ่ายฝั่งตรงข้ามของแสง หรือไม่ก็แสงมาจากด้านข้าง มันทำให้ตัวชิ้นงานหรือว่า product เราเนี่ยมันมีมิติบังเอิญว่าคอนเซปต์เราเนี่ยเป็นไทยเรโทรอะไรก็ตามที่เป็นไทยเรโทร เราจะหยิบจับมา อาจจะเป็นกระดาษเก่าเป็นโปสเตอร์เก่าเป็นของใช้เรโทร
เรียนรู้เกี่ยวกับการนำ prop มาตกแต่งกับตัวสินค้าของเรา ก็จะทำให้ตัวสินค้าเองอะครับไม่น่าเบื่อแล้วก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจครับ
แล้วอย่างแก้วแบบนี้กับแบบนี้นะคะพี่
ครับ
อันนี้มันแบบธรรมดาเอาเท่าที่มีเนาะเอา
คือ สมมุติว่า ความต่างระหว่างแก้วแบบนี้กับแบบนี้แบบนี้เนี่ยเรียบ
ค่ะใช่พี่
เวลาเราอยู่ ในภาพเนี่ย มันจะไม่กวนมันจะกลืนหายไปเลยเพราะว่าตัวมันเรียบเราใช้อันนี้เพราะว่าเราต้องการเสริมสไตล์
อ๋อ
ให้มันชัดขึ้นว่าเป็นเรโทรสิ่งที่อยากให้คำนึงถึงก็คือเรื่องของ กระดาษฉากของเราให้ภาพเนี่ยมันอยู่ในฉากพยายามให้อยู่ในฉากอาจจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้
เรายังเดินเข้ามา
พี่โสคะนี่คือกระดาษไขต้องทำอะไรแบบง่ายๆที่สุดบ้างคะพี่
ครับผม ถือเลย
ถือได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ครับได้ครับเหมือนกันเอฟเฟกต์คล้ายๆกัน
คือเอาวางแล้วก็แบบฟรึบอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ถูกต้อง เห็นทันทีครับยกขึ้นมาสูงๆประมาณนี้ละโอเค ลองดูครับ
แค่นี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วเหรอคะ
เห็นความแตกต่างแล้วแสงเน้นเรื่องแสงเป็นหลักเพราะว่าเราต้องดูแสงว่าถ้าแสงสวยเนี่ยภาพมันก็สวยไประดับหนึ่งแล้ว
อันนั้นคืออะไรคะพี่โส
อันนี้คือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดาที่เราไปซื้อตามร้านเครื่องเขียน มันเป็นตัวควบคุมทิศทางของแสง
อันนี้เหมือนแบบถ่ายแบบสตูเบาๆนะ
ใช่ครับแค่นี้เอง
เห็นแบบนี้แล้วคุณก็สามารถเป็น professional ด้านการถ่ายภาพด้วยมือถือแบบไม่ยากเลย เพียงแค่คุณนำเทคนิคง่ายๆ อย่างนี้ไปใช้ครับ